โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งใน sifu กันใน part ที่อ่าสี่แล้วนะครับ ไปคราวนี้เป็นตาของเอ่อคุโรกินะ เป็นบอสตัวเดียวที่ผมจำชื่อได้นอกนั้นผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคจำชื่อง่ายสุดเลยนะครับมา เอ่อในส่วนของ skill ผมได้อัพอะไรเพิ่มไหมก็ธรรมดาครับก็ไปฟาร์มมานู่นนี่นั่นนะเหลือแค่ skill ที่มันแบบใช้แบบแต้มเยอะๆที่แบบโอ้โห ผมเล่นจนเบื่อละเล่นเล่นด่านเดิมจนเบื่อแล้วคือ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 คิดแบบว่าเออ อันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องอัพก็แล้วกันนะครับแบบใช้แต้มทีละพันอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่อัพดีกว่า โอเค ไปกันเลยดีกว่า คุโรกินะครับบอส The Museum มา จับตาดูเป้าหมาย ที่ Atrium ทุกคนประจำที่มา มีแต่คนโง่เท่านั้นที่มาแล้วยังไงมันโง่นักใช่ไหม ไม่วางเว้ย เรียบร้อยหนึ่ง บ้านะ เรียบร้อยจะโอ้โหเอาวะบอสตัวนี้ผมไปเปิด shortcut ไปแล้วนะครับคือเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยไม่ต้องอ้อมค้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เก็บแค่บอสอย่างเดียว นะครับห้องน้ำแวะแวะฉี่กันไหม <laughs> ไม่ต้องนะ ไปเลยดีกว่าไม่แน่ใจว่าจะ take เดียวผ่านหรือเปล่าวันนี้ อาจจะหลาย take ไปเปิดลิฟต์ไปเลยนะครับคุรุกิอยู่ด้านบน มา ถึงอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นก็ skill ไปก่อนนะครับ Weapon Durability เพิ่มความคงทนของอาวุธไป Let's go กำลังทำอะไรอยู่อะ
I do not want to fight you.
ฉันไม่อยากจะสู้กับเธอ
That feeling of vengeance.
ความรู้สึกแห่งอะไรเวนเชนแปลว่าอะไรนะ
It will not cease here.
ผม ขึ้นซับให้แล้วกันนะ
I speak from experience.
เออคอหัก
Now leave, or be forced to.
ทีนี้ก็ออกไปได้แล้วหรือจะต้องให้ใช้กำลัง เอ้ามันก็ต้องใช้กำลังอยู่แล้วหรือเปล่า ผมจะบอกว่าวิธีการสู้ของผมมันค่อนข้างที่จะขี้โกงหน่อยนะครับ
I know a hundred ways to kill you. You should have run when she gave you the. Come on, keep up with me.
เอาว่ะเฮ้ย บ้านะ หมา เฮ้ยโดดได้ไงวะ เฮ้ยอย่าลบลบลบ เฮ้ย ลบ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ว่ะเฮ้ย อ่า โหเกือบแล้วตอนแรกเกือบแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้แทงนะครับ My gosh เป็นการไว้ชีวิตที่ค่อนข้าง แววตาดูเศร้าสร้อยนะ แต่ก็มองเราด้วยความสงสัยเหมือนกัน อืม เป็นบอสตัวที่สามของเราที่จัดการไปได้นะครับ โอเค อ่า โอ้ จริงๆบอสตัวนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้ารู้ทริคกันนะ <laughs> หรืออาจจะเป็นเพราะเราฝึกฝนมา จนก็จะกลายเป็นปรมาจารย์กังฟูแล้ว <laughs> ก็ต้องขอบคุณที่อ่า อ่ารับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเพราะพูดเป็นภาษาละเล่นเกมบ้านี่จนแบบ เอ่อสตรงสติไม่เหลือ <laughs> นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเว้ย บ๊ายบายครับ